สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ห้า ข้าสงสัยว่าหลิงเทียนกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะที่เขายอมรับคำท้าประลองของหลี่เจียสมองของหลิงเทียนน่าจะได้รับความกระทบกระเทือนขณะที่เขาต่อสู้กับหลี่ซิน หลี่เจียจะไม่แสดงความเมตตาในการต่อสู้ครั้งนี้ และแม้ว่าเขาจะไม่สามารถฆ่าหลิงเทียนได้แต่ก็จะทำให้หลิงเทียนกลายเป็นคนพิการเหมือนน้องชายเขา ไม่มีใครคาดหวังว่าหลิงเทียนจะสามารถเอาชนะได้ หนึ่งในนั้นคือนักสู้ที่มีชื่อเสียงของตระกูลหลี่เขามีพรสวรรค์ที่ระขีดจำกัดซึ่งก้าวเข้าสู่การบ่มเพาะร่างกายระดับที่สี่เมื่อเขาอายุเพียงสิบหกปี อีกคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ใช้แซ่อื่นเขาเพิ่งก้าวเข้าสู่ขั้นตอนแรกของการบ่มเพาะร่างกาย ถึงแม้ว่าการใช้กระบวนท่าที่แปลกประหลาดจะทำให้เขาสามารถเอาชนะหลี่ซินได้ในระดับที่สองของการบ่มเพาะร่างกายได้แต่ย่อมไม่มีผู้ใดคาดหวังว่าเขาจะสามารถเอาชนะหลี่เจียได้ แม้ว่าหลี่เจียและหลี่ซินเป็นพี่น้องกันแต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน ขณะที่ตระกูลหลี่ทั้งหมดกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับการประลองที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดต่างนิ่งเฉยเหมือนพวกเขาล้วนไม่มีตัวตน เสร็จสิ้น หลิงเทียนมองไปที่แหวนบนนิ้วกลางในมือขวาของเขาแล้วยิ้มเล็กน้อย อาศัยความรู้ที่สึกลึกซึ้งเกี่ยวกับเทคนิคการจารึกของจักรพรรดิสงครามเขาย่อมประสบความสำเร็จในการจารึกแหวนในการลงมือครั้งแรกของเขา หลี่เจีย เมื่อวันนั้นมาถึงข้าจะทำให้เจ้าประหลาดใจ มุมของปากหลิงเทียนยกขึ้นปรากฏรอยยิ้มที่ชั่วร้าย นายน้อยน้ำพร้อมแล้ว เด็กสาวเดินออกมาจากบริเวณด้านหลังของห้องนอนขณะที่เธอเตรียมน้ำในถังอาบน้ำให้หลิงเทียนเสร็จสิ้น เคอเออลำบากเจ้าแล้วไปพักเถอะ หลิงเทียนเดินไปยืนตรงหน้าเคอเออก่อนใช้แขนของเขาเพื่อช่วยซับเหงื่อบริเวณหน้าผากเด็กสาวซึ่งเป็นการกระทำที่อ่อนโยนมาก เคอเออ จากนี้ไปงานหนักเช่นนี้ข้าจะทำเองหลิงเทียนกล่าวด้วยท่าทีสงสาร หามิได้ นายน้อยหลังจากที่ข้าอาบน้ำด้วยน้ำยาที่ท่านมอบให้ข้ารู้สึกแข็งแรงขึ้นมากขึ้นเด็กสาวส่ายแขนเล็กๆของเธอ และรอยยิ้มที่สัมผัสได้ปรากฏขึ้นบนหน้า ดูเหมือนว่าเคอเออของข้า ในตอนนี้ร่างกายของเจ้าจะพัฒนาขึ้นจนสามารถเริ่มขั้นตอนการบ่มเพาะพลังได้แล้วหลิงเทียนสัมผัสแขนเล็กๆของสาวน้อยและยิ้มให้ นายน้อยข้ารู้ว่าท่านปฏิบัติต่อข้าเป็นอย่างดีและข้าก็รู้ด้วยว่าตระกูลหลี่มีกฎเกณฑ์ของตัวเอง สมาชิกในตระกูลไม่ได้รับอนุญาตให้ถ่ายทอดทักษะให้กับผู้อื่นข้ามีความสุขตราบเท่าที่ข้าสามารถติดตามนายน้อยและนายหญิงได้ไม่ว่าข้าจะเป็นนักสู้หรือไม่เคอเอ๋อกล่าวอย่างสมเหตุสมผล เด็กโง่ถ้าข้าต้องการชี้แนะวิธีการบ่มเพาะร่างกายให้กับเจ้าด้วยขั้นตอนธรรมชาติ มันย่อมไม่เป็นวิธีการบ่มเพาะของตระกูลหลี่เอาละเจ้าไปพักผ่อนได้แล้วข้าจะไปหาเจ้าที่ห้องในช่วงเย็น เคอเออทำไมใบหน้าเจ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆเจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่หลิงเทียนส่ายหัวและยิ้มเบา ฮ่าฮ่า นายน้อยท่านชั่วร้าย ท่านข่มขู่ข้า หลังจากพูดคุยกับหลิงเทียน เคอเออเดินกลับออกไปทิ้งให้หลิงเทียนหัวเราะอยู่ผู้เดียว ทักษะการต่อสู้ก้าวมังกร รูปแบบจิตวิญญาณพญางู นั่งขัดสมาธิในถังอาบน้ำหลิงเทียนมีจิตสงบนิ่งและบ่มเพาะทักษะโดยการหลับตา น้ำภายในถังอาบน้ำเริ่มหมุนไปรอบๆร่างกายของหลิงเทียนเกิดเป็นอ่างน้ำวน น้ำยาบ่มเพาะร่างกายอยู่จุดกึ่งกลางของอ่างน้ำวนและดูดซึมอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ร่างกายของหลิงเทียนและช่วยให้เขาบ่มเพาะง่ายขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในร่างกายของหลิงเทียนตลอดเวลาเส้นเลือดของเขาแข็งแรงขึ้นและกล้ามเนื้อของเขาเต้นเร้า ฮูลาลา เมื่อน้ำยาบ่มเพาะร่างกายที่อยู่ภายในถังถูกดูดซึมได้จนหมดหลิงเทียนลืมตาขึ้นมาและลุกออกจากถังอาบน้ำดูเหมือนว่าจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการเข้าสู่ระดับที่สองของขั้นบ่มเพาะร่างกาย ขณะที่เขากำกำปั้นไว้แน่นเขารู้สึกถึงพลังไหลผ่านร่างของเขามีร่องรอยสว่างวาบในดวงตาของหลิงเทียน ข้าต้องผ่านไปถึงระดับที่สามของขั้นบ่มเพาะร่างกายก่อนที่จะต่อสู้กับหลี่เจียถ้าไม่เช่นนั้นแม้จะได้ความช่วยเหลือจากจารึกข้าจะแพ้ตั้งแต่เริ่มต่อสู้กับหลี่เจีย หลี่เจียเป็นนักต่อสู้ระดับที่สี่ขั้นบ่มเพาะร่างกายจากระดับการบ่มเพาะของเขาทำให้เขามีพลังที่แข็งแรงกว่าสองร้อยปอนด์นอกจากนี้ร่างกายกระดูก และอวัยวะภายในของเขาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ซึ่งทำให้ความเหนียวขึ้นทนทานกว่าร่างกายของคนธรรมดา ถ้าหลิงเทียนไม่ผ่านระดับที่สามของขั้นบ่มเพาะร่างกายภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนแม้ว่าหลี่เจียจะยืนอยู่ที่นั่นเช่นกระสอบทรายเขาก็ยังไม่สามารถทำอันตรายอะไรกับหลี่เจียได้อยู่ดีแม้ว่าทักษะการต่อสู้หมัดมวยเขาจะแข็งแกร่งกว่า เปรียบเสมือนเด็กกับผู้ใหญ่อยู่คนละระดับกันเลยถ้าความแข็งแกร่งไม่สามารถก้าวข้ามพลังป้องกันของอีกฝ่ายทักษะดีแค่ไหนจะมีประโยชน์อะไร ใช่แล้วข้ามีนัดกับเคอเอ๋อนี้หลิงเทียนเดินออกจากห้องไปก็คิดถึงวิธีการบ่มเพาะที่เขาจะสอนให้กับเคอเอ๋อไปด้วย นอกจากวิธีการเพาะปลูกชั้นยอดทั้งสองแบบได้แก่ทักษะการต่อสู้ก้าวมังกรและเทคนิคการฟื้นคืนชีพสามชีวิตแล้วความทรงจำในแต่ละครั้งของการเกิดใหม่ของจักรพรรดิมีวิธีการเพาะปลูกอื่นอีกมากมายที่สามารถฝึกฝนจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับจักรพรรดิได้ ไม่ใช่ว่าหลิงเทียนไม่เต็มใจที่จะถ่ายทอดทักษะที่ดีที่สุดของจักรพรรดิให้เคอเอ๋อและตั้งใจจะปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ แต่ว่าวิธีการบ่มเพาะแบบนี้ค่อนข้างก้าวร้าวรุนแรงไม่เหมาะสำหรับผู้หญิง อืมวิธีการบ่มเพาะนี้ไม่เลว ทักษะดาบเหมันเป็นวิธีการบ่มเพาะของผู้เชี่ยวชาญระดับจักรพรรดิตั้งแต่ สองพัน ปีมาแล้วจักรพรรดิการต่อสู้นี้เป็นนักรบที่น่าเกรงขามในเชิงดาบและที่สำคัญที่สุดคือเธอเป็นผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นโลกจากชีวิตก่อนหน้านี้หรือชีวิตปัจจุบันของเขาในโลกนี้ในแง่ของทางกายภาพผู้หญิงก็อ่อนแอกว่าผู้ชายนี่เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ในโลกนี้ถ้าผู้หญิงต้องการที่จะแข็งแกร่งเธอจะต้องใส่ความพยายามมากขึ้นกว่าที่ผู้ชายทำได้ ทักษะดาบเหมันทำให้หลิงเทียนต้องนับถือ จากความทรงจำในการเกิดใหม่ของจักรพรรดิหลิงเทียนพบว่าการเกิดใหม่ของจักรพรรดิและจักรพรรดิน้ำแข็งเคยต่อสู้กันครั้งเดียว ในการต่อสู้ครั้งนั้นมีการเดิมพันด้วยวิธีการบ่มเพาะส่วนตัวของพวกเขาในตอนท้ายจักรพรรดิสงครามได้รับชัยชนะและนั่นคือเขาได้รับวิธีการบ่มเพาะของจักรพรรดิน้ำแข็ง เอาละตัดสินใจแล้วข้าจะสอนวิธีการบ่มเพาะนี้ให้เคอเอ๋อ เมื่อหลิงเทียนตัดสินใจในที่สุดเขาก็มาถึงห้องนอนของเคอเอ๋อแล้วเขาก็เคาะเบาๆที่ประตู ประตูเปิดออก นายน้อย เด็กสาวพูดเบาๆเมื่อเห็นหลิงเทียนใบหน้าอ่อนหวาน และสวยงามของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อย หลิงเทียนเข้าไปในห้องนอนของเคอเอ๋อและปิดประตู เคอเอ๋อข้าคิดถึงวิธีการบ่มเพาะที่จะสอนเจ้ามาแล้ว ข้าจะให้ส่วนที่บ่มเพาะร่างกายกับเจ้าก่อน เจ้าต้องจำไว้ให้แม่นยำ หลิงเทียนมองไปที่เด็กสาวที่ไม่สบายใจและรู้สึกกระวนกระวายใจหลิงเทียนยิ้มบาง เด็กสาวพยักหน้าเบาๆและฟังอย่างจริงจังต้องยอมรับว่าเคอเอ๋อเป็นเด็กสาวที่ฉลาดจริงๆหลิงเทียนได้ท่องส่วนบ่มเพาะร่างกายของทักษะดาบเหมันสามครั้งก่อนที่เคอเอ๋อสามารถจดจำได้ทั้งหมดแต่ปัญหาก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน นายน้อยข้า ถึงแม้ว่าข้าจะจดจำวิธีการบ่มเพาะแล้วข้าไม่รู้ว่าจุดฝังเข็มทั้งหมดอยู่ในตำแหน่งใดข้าควรทำอย่างไร เคอเอ๋อมองไปที่หลิงเทียนในสายตาของเธอมีความกังวล ข้าลืมไปข้ายังไม่ได้สอนวิธีระบุจุดฝังเข็มเหล่านั้นหลิงเทียนนิ่งไปชั่วขณะก่อนที่เขาจะส่ายหัวและยิ้ม ใช่ใช่เคอเอ๋อพยักหน้าอย่างตื่นเต้น ในหัวใจของเคอเอ๋อเธอต้องการที่จะเป็นนักสู้เมื่อเธอกลายเป็นนักสู้แล้วเธอจะสามารถปกป้องคนที่เธอรักอย่างนายน้อยหลิงเทียนและนายหญิงหลี่รู่ได้ เธอตามคำแนะนำของหลิงเทียนเคอเอ๋อนั่งบนเตียงหันหน้าเข้าหาเขา เคอเอ๋อ จุดฝังเข็มจิ้วเหวยเจ็ดนิ้วจากหน้าท้อง ใช่แล้วนี่หลิงเทียนค่อยๆยกมือขึ้นและลากจากท้องผ่านเสื้อผ้าบางๆนิ้วของเขาขยับขึ้นและหยุดที่จุดฝังเข็มจุดจิวเหวย เคอเอ๋อเจ้าจำได้ไหมหลิงเทียนรู้สึกว่าร่างของเธอกำลังสั่นเบา ฮ่าฮ่า เขานึกถึงความรู้สึกของเด็กสาวคนนี้ขณะที่แอบแอบหัวเราะกับตัวเอง ข้าข้าจำได้ ใบหน้าของเด็กสาวสีแดงเหมือนแอปเปิลและเสียงของเธอสั่นระริกเบาๆเพราะเธอรู้สึกอายมากหลิงเทียนสอนวิธีการระบุจุดฝังเข็มทีละจุด ขณะที่มือของเขาค่อยๆขยับขึ้นร่างกายของเด็กสาวเริ่มสั่นอย่างรุนแรงทำให้หลิงเทียนกลายเป็นกระวนกระวายใจเล็กน้อย แม้ว่าเคอเอ๋ออายุแค่สิบห้าปีแล้วแต่เธอก็เติบโตได้ดีนี่เป็นสิ่งล่อตาล่อใจหลิงเทียนอย่างไม่ต้องสงสัย ในชีวิตก่อนหน้าหลังจากหลิงเทียนกลายเป็นทหารรับจ้างชีวิตของเขาก็ไม่ถูกควบคุมอีกต่อไปแน่นอนมันเป็นเพียงเรื่องบันเทิงฆ่าเวลาเท่านั้น เป็นทหารรับจ้างที่อยู่ในสนามรบอย่างต่อเนื่องเขารู้ตัวดีเขารู้ว่าความรักเป็นแค่ความฝันและเขาไม่ยอมปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งกลายเป็นจุดอ่อนที่ศัตรูของเขาสามารถใช้กับเขาได้ เคอเอ๋อ เจ้าสามารถฝึกต่อได้หรือไม่หลิงเทียนถามหลังจากสังเกตเห็นว่าเธอมีเหงื่อออกมาก นายน้อยท่านสามารถต่อได้เลยเธอพูด เคอเอ๋อนี่คือจุดชานจงหลิงเทียนพยักหน้าแล้วยื่นนิ้วอีกไปกดอีกครั้ง ร่างกายของเคอเอ๋อสั่นอย่างรุนแรงราวกับไฟช็อตเธอไม่สามารถบังคับตัวเองได้อีกต่อไปเธอตกลงไปในกอดของหลิงเทียน ขณะที่เด็กสาวที่ปกคลุมด้วยเหงื่อร่วงลงมาเขาได้กลิ่นหอมๆเข้าจมูกของเขาหลิงเทียนจับเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา เมื่อร่างนุ่มนวลเข้าสู่อ้อมแขนของเขาบรรยากาศในห้องก็ตกอยู่ในความเร่าร้อนและอ่อนโยนเล็กน้อยร่างกายของเด็กสาวนั้นสั่นสะท้านและเธอก้มหน้าต่ำลงด้วยความอาย มันบังเอิญไปวัตถุที่แข็งอย่างหนึ่งทำให้ใบหน้าหลิงเทียนบิดเบี้ยวไปจากนั้นเขาก็ส่งเสียงปนหอบเล็กน้อย นายน้อยท่านสบายดีไหม เด็กสาวรีบยกศีรษะของเธอขึ้น แล้วมองไปที่หลิงเทียนด้วยท่าทางตกใจเล็กน้อย ข้าสบายดีหลิงเทียนบังคับเสียงคำรามต่ำลงจากลำคอ เด็กสาวดูเหมือนจะได้ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างในขณะนี้ ดังนั้นเธอจึงก้มหน้าลงไม่กล้ามองไปที่หลิงเทียน เคอเอ๋อขอให้ท่านแม่ของข้าสอนวิธีระบุส่วนที่เหลือของจุดฝังเข็ม ข้าต้องออกไปเดี๋ยวนี้หลิงเทียนกล่าวเสร็จเดินออกจากห้องหนีไป ข้ารู้สึกละอายใจ เมื่อครู่ข้า ความจริงแล้ว ที่จริง เขาทิ้งเด็กสาวที่มีหน้าแดงจนดูเหมือนเลือดจะหยดลงได้ทุกขณะเธอพูดกับตัวเองด้วยเสียงเบ หลังจากหลิงเทียนออกจากห้องเด็กสาวแล้วเขาก็หายใจเข้าลึกๆเขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถละเว้นจากการทำอะไรบ้าๆนั่นตามที่ผู้คนพูดในชีวิตก่อนหน้านี้ เคอเอ๋ออายุสิบห้าปีเป็นเด็กหญิงที่ยังไม่ถึงวัยเป็นผู้ใหญ่ เทียนทำไมเจ้าถึงออกจากห้องของเคอเอ๋อหือ หลี่รู่เพิ่งกลับมาบังเอิญเจอกับหลิงเทียนและได้สังเกตเห็นความตระหนกตกใจของเขา ท่านแม่ข้ามีเรื่องที่ต้องทำข้าจะกลับไปที่ห้องของข้า เมื่อหลิงเทียนเห็นหลี่รู่เขาหัวเราะอย่างอายและรีบกลับไปที่ห้องของเขา ในฐานะที่เป็นคนที่มีประสบการณ์หลี่รู่ไม่สามารถระงับเสียงหัวเราะของเธอได้ดูเหมือนบุตรชายของเธอโตขึ้นหลี่รู่เดินไปที่ห้องของเคอเออแล้วเดินเข้าห้องไป เคอเออ เจ้า หลี่รู่เห็นสาวน้อยคนนี้นั่งอยู่บนเตียงพร้อมกับผิวที่ชุ่มชื่นสายตาของหลี่รู่มีความขี้เล่น นายหญิง เมื่อเห็นหลี่รู่เด็กสาวก็ตกใจ ข้ามันไม่ใช่อย่างที่ข้าคิด นายน้อยเพิ่งสอนข้าถึงวิธีระบุจุดฝังเข็ม เธอรีบอธิบาย ระบุจุดฝังเข็ม หลังจากได้ยินเธอบอกหลี่รู่ก็ยิ่งแปลกใจมากขึ้น เวลาหนึ่งเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็ววันนี้เป็นวันที่นัดประลองระหว่างหลิงเทียนกับหลี่เจีย ยามเช้าในห้องที่สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อยหลิงเทียนลุกขึ้นจากถังอาบน้ำเขาเพิ่งจะดูดซึมส่วนสุดท้ายของน้ำยาบ่มเพาะร่างกายไป ขณะที่เขาขยับร่างกายเขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งหลิงเทียนยกยิ้มมุมปาก ตลอดทั้งเดือนของการฝึกฝนอย่างหนักไม่ได้เสียเปล่าหลังจากที่ผ่านการบ่มเพาะเป็นเวลาหนึ่งเดือนปรากฏร่องรอยความภาคภูมิใจบนใบหน้าหลิงเทียนจางๆการฝึกร่างกายเป็นเวลานานทำให้ร่างกายของหลิงเทียนแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเทียบกับตัวเขาเมื่อหนึ่งเดือนก่อนเหมือนกับเป็นคนละคน ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเคาะประตูมาจากข้างนอก นายน้อย ท่านตื่นหรือยัง เสียงที่ไพเราะเช่นเดียวกับการร้องเพลงจากนกขมิ้นทำให้เกิดความรู้สึกอ่อนโยนภายใต้แสดงออกอันสงบนิ่งของหลิงเทียน หลังจากที่ใส่เสื้อผ้าเสร็จหลิงเทียนเดินออกมาจากด้านหลังห้องเดินไปเปิดประตูห้อง เมื่อประตูเปิดแสงแดดอ่อนๆความอบอุ่นไหลเข้ามาในห้องและเข้าสู่ร่างกายของหลิงเทียน ข้างนอกคือเด็กสาวบอบบางและสง่างามจ้องมองมาทางหลิงเทียนเมื่อสายตาของพวกเขาปะทะกันเธอก้มหน้าลงในความเขินอายแก้มเป็นสีแดงขึ้นเรื่อยๆเด็กสาวสวมเสื้อผ้าสีเขียวอ่อนซึ่งเผยให้เห็นการเติบโตของเธอคู่ดอกไม้บานที่ไม่ได้ตั้งใจอวดเป็นสิ่งล่อตาล่อใจแสดงถึงความอ่อนเยาว์เอวที่เพรียวบางที่อาจกอดได้ด้วยแขนข้างหนึ่งถูกผูกติดกับเข็มขัดสีฟ้าที่พริ้วไปตามแรงลมหลิงเทียนมองเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าและนิ่งไปชั่วครู่ เคอเอ๋อเจ้าตื่นเช้าดีหลิงเทียนยิ้มให้ยิ้มเล็กน้อย เขาถอนหายใจเบาๆในใจในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ร่างกายของเธอมีเสน่ห์มากขึ้นและมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ในขณะที่หลิงเทียนมองเธอใบหน้าของเธอแดงจนดูเหมือนเลือดจะไหลออกมาได้ นายน้อย นายหญิงบอกว่าท่านจะออกไปข้างนอกให้ข้ามาปลุกท่าน และออกไปพร้อมกับนายน้อยข้ามิคิดว่านายน้อยจะตื่นเช้าเช่นนี้เด็กสาวกระพริบตาคิ้วใบหลิวโค้งในรูปพระจันทร์เสี้ยวเมื่อเธอพยักหน้าเบาๆสิ่งที่เด็กสาวบอกทำให้หลิงเทียนหัวเราะอย่างขมขื่น ท่านแม่คิดว่าข้ายังคงเป็นเด็กขี้เกียจที่ชอบตื่นสาย เคอเอ๋อ เจ้าไปถึงระดับที่สองของขั้นบ่มเพาะร่างกายแล้ว ทันใดนั้นหลิงเทียนก็มองไปที่เด็กสาวด้วยความรู้สึกตกใจเมื่อเห็นว่าเธอตัดผ่านไปอีกขั้น ต้องขอบคุณทุกอย่างที่นายน้อยมอบให้ น้ำยาที่ท่านปรุงให้ข้าถ้าไม่เช่นนั้นความคืบหน้าของข้าก็คบไม่รวดเร็วเท่านี้ ดวงตาที่กระจ่างใสของเด็กสาวขยับเล็กน้อยและคิ้วใบหลิวของเธอก็ขยับขึ้นเธอพยักหน้าเล็กน้อยมุมปากของเธอก็ยิ้มขึ้น ยาเป็นเพียงปัจจัยรองจุดสำคัญที่สุดคือเจ้ามีพรสวรรค์ที่ดีดูเหมือนว่าทักษะดาบเหมันจะเหมาะกับเจ้ามาก เจ้าจะต้องใช้ดาบเนื่องจากเจ้ากำลังบ่มเพาะวิถีดาบในตอนบ่ายข้าจะพาเจ้าไปซื้อดาบหลิงเทียนส่ายหัวและยิ้ม นายน้อยไม่ใช่ท่านบอกว่าการบ่มเพาะร่างกายของทักษะดาบเหมันไม่ได้มีทักษะดาบใดๆสาวน้อยกระพริบตาของเธอ ข้าจะสอนทักษะดาบอื่นๆเจ้าต้องการที่จะเรียนรู้ไหมหลิงเทียนหยอกเล่นอย่างสนุกสนาน เจ้ากะดูเหมือนจะกลัวว่าหลิงเทียนอาจกลับคำพูดของเขา เคอเอ๋อไปกันเถอะ หลังจากออกจากห้องของเขาและปิดประตูเขายื่นมือออกไปจับมือเด็กสาวการกระทำของเขาดูเหมือนเป็นธรรมชาติและราบรื่นราวกับว่าเขาได้ฝึกซ้อมนับไม่ถ้วน ใช่ เราไม่สามารถปล่อยให้ท่านแม่มารอเรานานเกินไป ใบหน้าของหญิงสาวมีรอยยิ้มแห่งความสุขขณะที่มือเล็กๆของเธอจับมือเด็กหนุ่มไว้แน่น คู่หนุ่มสาวจับมือกันขณะที่พวกเขาเดินออกมาจากบ้านและไปที่ห้องฝึกสมาธิในการฝึกศิลปะการต่อสู้ของตระกูลหลี่ ระหว่างทางพวกเขาถูกจับตามองจากสาวกของตระกูลหลี่พวกเขามองด้วยความอิจฉาชื่นชมและเกลียดชัง ลูกศิษย์ตระกูลหลี่จำนวนหนึ่งมองไปที่หลิงเทียนเหมือนว่าดวงตาของพวกเขาจะพ่นไฟได้ทุกเมื่อพวกเขาปรารถนาว่าพวกเขาจะสามารถผลักหลิงเทียนออกไปและเข้าไปแทนที่หลิงเทียนได้ มีสาวๆบางคนที่มีความรู้สึกริษยาเมื่อมองไปที่เคอเอ๋อที่มีความงามพอๆกับนางฟ้าบนสวรรค์ ห้องโถงฝึกศิลปะการต่อสู้ของตระกูลหลี่เป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่ บริเวณนอกเวทีมีระดับความสูงขึ้นเล็กน้อยตอนนี้มีคนเข้ามาที่นั่นคนเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ตระกูลหลี่ที่มาชุมนุมกันพวกเขาคึกคักและตื่นเต้นสุดๆจนพูดคุยส่งเสียงดังกระหึ่ม แค่เด็กสองคนสู้กันแต่ทุกคนในตระกูลมากันหมด นี่เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก ใช่แม้แต่ผู้อาวุโสหอการค้าก็กลับมาจากเมืองวายุโปรย ความคึกครื้นในวันนี้เทียบกับงานวันเกิดท่านผู้นำได้เลย ในความเห็นของข้าที่บรรดาผู้อาวุโสทั้งหลายได้กลับมาเป็นเพราะผู้อาวุโสที่เจ็ดเชิญบรรดาผู้อาวุโสและท่านประมุขมาเป็นพยานพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะมาถ้าหากไม่มาจะเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อาวุโสที่เจ็ด ที่ด้านหน้าของสนามฝึกศิลปะการต่อสู้มีเวทีสูงที่มีที่นั่งวางไว้หลายคนนั่งอยู่ที่นั่นแล้วดื่มด่ำกับชาหอมๆคนเหล่านี้เป็นพวกสายตระกูลหลักของตระกูลหลี่และมีหลี่หนานเฟิงผู้เป็นประมุขตระกูลหลี่นั่งอยู่ตรงกลาง นอกจากที่นั่งข้างๆเขาแล้วที่นั่งอื่นๆเต็มหมดถัดมาด้านหลังเป็นที่นั่งของผู้อาวุโสตระกูลหลี่แต่ละคนมีเด็กอายุน้อยๆอยู่ข้างกาย ในฐานะผู้อาวุโสที่เก้าของตระกูลหลี่หลี่รู่นั่งอยู่ริมๆใบหน้าของเธอสงบราวกับว่าสีหน้าของเธอจะไม่มีสันเปลี่ยนแม้ว่าภูเขาจะพังลงตรงหน้าเธอ ผู้อาวุโสที่เก้าท่านมีความสามารถในการควบคุมตนเองได้ดี ผู้อาวุโสที่เจ็ดและที่เก้าหลี่คุนและหลี่รู่ถูกขั้นด้วยผู้อาวุโสลำดับที่แปดเขาเอนศีรษะมองไปที่หลี่รู่และยิ้มให้จาง ฮ่าฮ่าหลี่คุนแสดงออกถึงความมั่นใจในชัยชนะ หลี่รู่ทำราวกับว่าเธอไม่ได้ยินเสียงเขา และไม่สนใจเขาทำให้ผู้อาวุโสคนที่แปดที่อยู่ตรงกลางไม่สามารถกลั้นรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าได้ ฮึดหลี่คุนสบถด้วยความเกรี้ยวกราด เขาอยากจะดูว่าหลี่รู่จะสามารถทำหน้านิ่งได้นานแค่ไหน วันนี้บุตรชายของเขาหลี่เจียจะทำให้หลิงเทียนพิการและแก้แค้นให้กับหลี่ซินที่ไม่สามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้ ผู้อาวุโสลำดับหนึ่ง ผู้อาวุโสลำดับหนึ่ง คนแยกออกจากกันเป็นทางเส้นหนึ่งพร้อมด้วยคำทักทายที่เต็มไปด้วยความนับถือคนที่ดูมีอายุเดินขึ้นไปบนเวทียกสูงคือผู้อาวุโสลำดับหนึ่งของตระกูลหลี่หลี่ฮั่ว ผู้อาวุโสลำดับหนึ่ง รวมทั้งท่านประมุขหลี่หนานเฟิงทุกคนในตระกูลหลี่ลุกขึ้นยืนและกวาดมือให้ความเคารพชายชรา ชายชราคนนี้ไม่เพียงแต่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหลี่แต่เขาก็นับว่าเป็นนักปรุงยาระดับเก้า ในทวีปเมครามนี้นักปรุงยาจะต้องไปรับการพิจารณาก่อนถึงจะเป็นนักปรุงยาที่แท้จริง การเป็นนักเล่นปรุงยาต้องทำตามข้อกำหนดที่เข้มงวดมากอาจกล่าวได้ว่ามีนักสู้ขั้นสร้างแก่นพลังหลากหลายพันคนไม่มีโอกาสเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุได้ ในเมืองวายุโปรยทั้งสามตระกูลหลักมีนักปรุงยาระดับเก้าเพียงตระกูลละคน แต่นักปรุงยาของตระกูลหลี่เป็นเครือญาติของตัวเองในขณะที่นักปรุงยาของอีกสองตระกูลได้รับเชิญเข้ามาในตระกูลด้วยการจ่ายเงินจำนวนมหาศาลซึ่งนักปรุงยาสามารถออกได้ทุกเมื่อ ชายชราพยักหน้าเบาๆและนั่งลงที่ที่นั่งด้านข้างของท่านประมุขหลี่น่านจากนั้นเขาก็หลับตาลงและเข้าสู่สมาธิหลี่เจียผู้อาวุโสลำดับหนึ่งมาถึงแล้วเข้าไปที่ลานต่อสู้ได้เลย ผู้อาวุโสที่เจ็ดกล่าวกับหลี่เจียที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาหลังจากที่เขาพยักหน้าหลี่เจียเดินเข้าไปในลานต่อสู้อันกว้างขวาง ผู้อาวุโสได้มาถึงแล้วและหลี่เจียก็เข้าไปในเวทีแต่ทำไมหลิงเทียนยังไม่มา มารยาทเป็นสิ่งที่หลิงเทียนควรมี เขาไม่กลัวก่อนที่จะมาใช่ไหม สาวกของตระกูลหลี่ที่อยู่รอบๆห้องฝึกสมรรถภาพทางกายเริ่มคุยกับคนอื่นบางคนรู้สึกผิดหวังต่อหลิงเทียน ผู้อาวุโสที่เก้าผู้อาวุโสได้มาถึงแล้วทำไมลูกชายของท่านยังไม่มาเขาไม่กลัวที่จะมาใช่ไหมผู้อาวุโสที่เจ็ดตั้งใจพูดเสียงดังขึ้นบนเวที ไม่ต้องห่วงผู้อาวุโสที่เจ็ดตั้งแต่ลูกชายของฉันได้ตกลงที่จะต่อสู้ เขาจะมาตามที่ตกลงไว้ หลี่รู่ทำเสียงฮึ่มเบาๆ ผู้อาวุโสที่เก้าข้ารู้สึกว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำศึกในวันนี้ทำไมท่านไม่ยอมรับในนามของลูกชายของท่านอย่างน้อยที่สุดวิธีนี้ท่านสามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาได้รับบาดเจ็บและป้องกันไม่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างท่านและผู้อาวุโสเจ็ดระหองระแหงกว่าเดิม ผู้อาวุโสที่หกหลี่ปิงคนที่มีรอยแผลอยู่บนใบหน้าของเขากล่าวเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลี่คุน ผู้อาวุโสที่หกตามสิ่งที่ท่านพูดท่านคิดว่าหลี่เจียจะชนะได้หรือผู้อาวุโสที่ห้าไม่สามารถละเลยได้ นั่นคือความจริงที่ได้รับการยอมรับจากทุกคนหลี่ปิงยิ้ม ผู้อาวุโสที่หกมาเดิมพันกันเถอะถ้าหลี่เจียชนะข้าจะจ่ายเงินให้ท่านห้าร้อยเหรียญเงินแต่ถ้าหลิงเทียนชนะท่านจะต้องจ่ายให้ข้าห้าร้อยเหรียญเงินตกลงไหมหลี่ถิงมองลึกเข้าไปในตาของหลี่ปิงก่อนที่จะพูดอย่างช้าๆพวกผู้ใหญ่ของตระกูลหลี่ได้รับเงินไม่เกินยี่สิบเหรียญในแต่ละเดือนเท่านั้นหลี่ถิงใช้เงินเก็บหลายปีในการเดิมพัน คนในตระกูลหลี่ในที่นั้นรวมถึงท่านประมุขหลี่น่านมองไปที่หลี่ถิงด้วยความตกใจ พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมั่นใจในตัวหลิงเทียนมากขนาดนี้ แม้ผู้อาวุโสหลี่ฮั่วก็ลืมตาและมองไปที่หลี่ถิงหลังจากได้ยินหลี่ถิงกล่าวดวงตาของหลี่ปิงส่องแสงเจิดจ้า เขาเป็นคนที่ชอบเล่นการพนันโดยธรรมชาติเขาถูกมองว่าเป็นพวกบ้าการพนันในใจของเขาตอนนี้กำลังโลดแล่นเขากำลังจะได้เงินฟรี ปัญหาเดียวของเขาคือเขาไม่มีเงินห้าร้อยในขณะนี้เงินส่วนใหญ่ของเขาถูกใช้ไปที่บ่อนการพนัน ผู้อาวุโสที่หกท่านกล้าไหมเมื่อเห็นว่าหลี่ปิงเงียบหลี่หลิงก็หัวเราะ ใบหน้าของหลี่ปิงเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีเขาหันไปมองที่ผู้อาวุโสเจ็ด ผู้อาวุโสที่หกข้าสามารถให้ยืมเงินได้ห้าร้อยเหรียญเงิน นอกจากนี้ข้าจะเอาเงินอีกห้าร้อยเหรียญเงินเพื่อเดิมพันกับผู้อาวุโสที่หกท่านพร้อมที่จะเดิมพันกับข้าหรือเปล่าผู้อาวุโสห้าหลี่คุนกล่าวหลังจากสังเกตเห็นความยากลำบากของหลี่ปิง เขามองไปที่หลี่ถิงด้วยท่าทางที่กระตือรือร้น หลี่ถิงขมวดคิ้วแม้ว่าห้าร้อยเหรียญเงินเป็นเพียงเงินเก็บไม่กี่ปี แต่เมื่อคำนวณค่าใช้จ่ายสำหรับปีนี้หลี่ถิงมีเพียงประมาณแปดร้อยเหรียญเงินหลี่คุนผู้ซึ่งสามารถรวบรวมเงินออมได้ หนึ่งพัน เหรียญเงินได้อาจจะถือว่าเป็นผู้อาวุโสที่ร่ำรวยในตระกูลหลี่ อาจกล่าวได้ว่าหลี่คุนกำลังเสี่ยงโชคทั้งหมดทั้งตัวของเขาและเดิมพันออกไปทั้งหมด